พี่น้องตอนเช้า ตอนเช้าวันเสาร์พี่น้องยายกินก็ออกมาเก็บดอกกระเจียวคือเก่าแล้วพี่น้อง ไต่ไฟเก็บได้พี่น้องพุ่นน่ะ ตุปูติปิอยู่พุ่น ยายกินผ้าส้มดอกกระเจียวงามงามพุ่นน่ะ ตุปูติปิไต่ไฟเก็บมันสิบ่ทันตลาดเช้า ตลาดเช้าเฮียนแม่หวีแม่ลีนั่นล่ะยามมื้อเช้าผู้ใดต้องการก็มาโลดเด้อพุ่นน่ะ ยายกินมาเก็บแต่เช้าพี่น้องพุ่น ไต่ไฟเก็บตุปูติปิอยู่จักหน่อยก็เข้าบ้านแล้ว ได้เต็มตาหนึ่งแล้วมื้อนี้หลายหลายสิได้อยู่ดอกสองตา งามกะงามพี่น้องพุ่นน่ะ แต่พ้องยายกินมาเก็บดอกกระเจียวแต่เด็ก ออกคักมื้อนี้ ซ้ำกันแล้วก็มาเก็บเห็ด เก็บเอาพอประมาณนี่พี่น้องพอประมาณยิงแขวนี่มันจังแซ่บ นี่ สวยสวยมื้อนี้พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆตุปูติปิอยู่ลวกกะแซ่บ ดอกกระเจียวสายน้ำผึ้งพี่น้อง เพชรน้ำผึ้ง งามคัก พุ่นน่ะ เอ้ย อ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อน ตุปูติปิอยู่เอาเฟี้ยงโปกไว้ซะแล้ว ยายกินก็มาลูกหญ้าใส่ปุ๋ย เอาน้ำใส่ให้มันเกิดก่อน ดอกกระเจียวบ้าน ผ้ายางส้มพี่น้องป้าดหลายตุปูติปีตุปูอยู่พุ่น สวยกะสวยพี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากกินลวกกับปุนกับแก้วก็มา ไต่ไฟ ทายถ้ำมือนี่ <laughs> อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนดอกกระเจียวเจ้าของพี่น้องเอ้ยเกิดดีคักดีแน่ ออกคักมือนี่ คันแม่นเห็บปวกกะโม่บักไงล่ะมือนี่ มาเด้อผู้ใดต้องการลวกดอกกระเจียว มาเอาอยู่บ้านแต่พ่องยายกินอยู่หน้าบ้าน อยู่ตลาดน้อยแม่ลิแม่วีนั่นล่ะ